สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะฮะ องค์แรกจะเป็นพระสมเด็จของสมเด็จ สังฆราชองค์ที่แล้วนะครับ นี่นะ นี่จะเป็นรุ่นทูลเกล้านะครับออกจากวัดประวรนะครับ นี่นะ เนื้อหาสวยนะอันนี้เนื้อขาวเนี่ย นี่นะครับ รุ่นทูลเกล้านะครับ นี่ม้วนเนื้อหามวลสารนะครับ องค์นี้สภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีหักซ่อมนะครับแต่ไม่มีกล่องนะครับองค์นี้นะ นี่เนื้อหานะ องค์นี้เปิดที่200 บาทนะครับองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ สมเด็จรุ่นทุนเกล้านะวัดบวรนะครับของสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนนะครับนี่นะ200 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ จะเป็นปกโพของหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะ นี่จะเป็นยันดวงประจำ ของหลวงพ่อคูณนะครับนี่นะ นี่คูณเศรษฐีนะครับ องค์นี้น่าจะเลี่ยมมานะครับนี่นะเลี่ยมแล้วก็อัดขี้ผึ้งนะฮะนี่นะ อัดเทียนอัดขี้ผึ้งมานะครับตรงนี้นะยังมีรอยอยู่เลยนะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับปกโพองค์นี้นะครับนี่นะ น่าจะอัดเทียนมานะครับเนี่ยนี่นะยังเป็นคราบเลยนะแล้วจะแกะมาจากเลี่ยมนะน่าจะเป็นเลี่ยมทองนะ นี่นะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้นะ นี่นะจะเป็นยันของหลวงพ่อคูณนะครับแบบนี้นะ เนี่ยหลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทโธนะ คูณนะคูณเศรษฐีนะ องค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมนะครับจะมีรอยคราบเทียนนะครับที่ก็อัดเลี่ยมนะฮะ เปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่ องค์ต่อมานี่จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อชนวนนะครับเพราะว่ามีปั๊มไว้นะครับนี่ ชนวนนะครับนี่ก็มี number ตรงนี้ร้านเลขไว้นะ อันนี้สร้างกันหลายที่นะฮะ ในพิจิตรนะฮะอันนี้ผมยังหาที่ไม่เจอนะ แต่เป็นพระแท้แน่นอนนะครับนี่นะ นี่นะ หน้าเหมือนก็รุ่นฟ้ากำหนดเลยนะครับนี่นะ เนื้อชนวนนะครับ นี่ครับ number เลขที่1869นะครับนี่นะ นี่เป็นรอยตัดออกมาจากช่อเลยนะครับนี่ พิจิตรนี่สร้างกันหลายวัดนะครับนี่นะ นี่ยังเปียกทองนะครับนี่ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ องค์ต่อมานี่ก็เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับแต่องค์นี้จะอุดกิ่งนะครับด้านล่างเนี่ย อันนี้จะออกที่วัดหนองบัวนะครับนี่มีชื่อวัดอยู่นะนี่ หนองบัวนะครับ นี่นะ นี่นะอุดกิ่งนะครับ ต่อโค้ดนะครับนี่นะโค้ดศาลานะ นี่นะ หนองบัวนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ องค์นี้เปิดที่200 บาทเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อเงินตรงนี้นะครับ องค์ต่อมานี่จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นก็เรียกอะไรนะ ใบโพนะด้านหลังเป็นยันนะครับ อันนี้จะเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็ หลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเน้นปลุกเสกนะครับ นี่นะ เดี๋ยวดูเนื้อหานะครับ นี่ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะหลวงพ่อเขียนปลุกเสกนะครับนี่นะ หล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ใบโพนะครับ ครับ องค์ต่อมานี่จะเป็น ซุ้มกอเนื้อดำนะครับเป็นเนื้อดินนะครับของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับนี่นะ เอกลักษณ์ของท่านเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพระเนื้อดินดำนะครับ ผสมเนื้อผงใบลานนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับเอาอันนี้200 บาทนะครับองค์นี้นะครับนี่นะ ซุ้มกอ หลวงพ่อกวยนะวัดโฆสิตารามนะครับองค์นี้นะ อันนี้จะเป็นซุ้มกอ นะครับ อันนี้จะเป็นเขาว่าเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ หลวงพ่อเซ้งนะครับวัดแหลมทรายนะครับ สงขลานะครับ นี่นะ อันนี้เป็นรอยคราบกาวนะครับเหมือนเขาไปติดลงอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็แกะออกมานะครับ เห็นตรงนี้เห็นเนื้อในนะ นี่นะซุ้มกอนะครับ หลวงพ่อเซ้งนะครับ วัดแหลมทรายนะครับ องค์นี้เอา200 บาทนะครับองค์นี้นะครับนี่นะ200 บาทนะครับ องค์ต่อมานี่จะเป็น สังฆจายเนื้อดินนะครับอันนี้จะโกวัดโกร้านดอกไม้นะครับสุโขทัยนะครับ นี่เนี่ยเดี๋ยวลงกล้องให้นะครับ นี่ครับ องค์นี้เอา180 บาทนะครับตรงนี้ฮะ180 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ ได้มา2องค์นะครับ จะเป็น พระเนื้อดินนะครับพิมพ์ปกโพนะครับ เป็นพระโกนะโกวัดห้วยเขนห้วยเขนนะครับอันนี้เขาว่าหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ นี่นะ เป็นพระเนื้อดินนะครับ นี่นะ เห็นดูทีละองค์นะครับ นี่ครับ อันนี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์ละ200 บาทนะครับได้มา2องค์นะองค์ละ200 บาทนะครับ ถ้าเอาคู่ไปก็เอาได้350นะครับ นี่เนี่ย พระเนื้อดินพิมพ์ปกโพนะครับ โกวัดห้วยเขนนะครับ เขาว่าหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ นี่ครับ องค์ละ200 บาทนะครับถ้าเอาคู่ก็ได้350นะครับ องค์ต่อมานี่เป็นเหรียญ พระธรรมจักรนะครับ วัดหนองพยอมนะครับพิจิตรนี่นะ นี่นะเป็นเหรียญที่สวยนะครับ หลวงพ่อธรรมจักรนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ เดี๋ยวนะผมจะจับกล้องใหม่นะ นี่ เหรียญเก่าน่าดูเลยนะครับ เอาเหรียญแล้วอันนี้เหรียญละ200 บาทนะครับได้มา2เหรียญนะครับ นี่อีกเหรียญนึงนะครับ เนี่ยสวยไม่เหมือนกันนะนี่ว่าคลาสสิกนะครับ นี่นะ หลวงพ่อธรรมจักรนะครับวัดหนองมะยอมนะครับพิจิตรนะ เหรียญละ200 บาทนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องมัสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนหรือการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ